สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายกับเมียงปลานิลค่ะพี่น้องเมียงปลานิล หนึ่งปลานิลปลานิลหนึ่งหอนฮอน ผักสลัดสะระแหน่น้ำจิ้มแซ่บ น้ำจิ้มนี่เป็นเป็นสูตรที่จำบ่ได้หลายสูตรแห้งค่ะหลายคนหลายสูตร ขาดบ่ได้แม่นผักซี่หอม วันนี้ไม่มีขนมจีนค่ะ อืม ถั่วลิสงคั่วเองค่ะ หอมๆเลย ห้ามมีหมาหลาย น้ำจิ้มปลานึ่ง ผักสด แกมกับเสียงหมาเห่า ต่อ <laughs> เป็นเมนูฮอตฮิตเด้อพี่น้องช่วงปีใหม่ค่ะเมนูฮอตฮิต แปะซะ ปลาช่อนปลาอะไรก็ได้ที่เราชอบเนาะ อันเมนูนี้เพื่อนอ้อมแนะนำมาเพื่อนจัดให้เลยเด้อ ปลา อืม สำหรับท่านใดที่กำลังเดินทางกลับบ้านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ น้องสาวเจ้าก็เพิ่งเดินทางกลับบ้านเมื่อเช้าค่ะ มันอยู่สมุทรสาคร ลูกสาวเปิดเทอมมื้ออื่นมื้อนี้ก็เลยออกเดินทางค่ะ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะทุกทุกท่านเลยค่ะ เมนูนี่แมงวันมัก อืม กินผู้เดียวสิเบิดเครื่องโตแล้ว <laughs> เมนูลดน้ำหนักได้นะคะ อืม ไม่มีแป้ง ไม่มีข้าวเหนียว แต่ว่าอัน น้ำจิ้มเนี่ย <laughs> น้ำตาลมะพร้าวค่ะ <laughs> ก็ว่าไป กินแล้วก็ไป ทักทายเด้อ